บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกแปด ใครมี หก ข้อนี้ครบ รับเงินสด สองร้อย บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกแปด นี้ครับ ใครมี หก ข้อนี้ครบ รับเงินสด สองร้อย บาทไปเลยมาดูกัน ว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ได้ สองร้อย บาทเงินสดเข้าในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกแปด นี้ครับ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งครับ ก็คือต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ครับ โดยลงทะเบียนเนี่ยต้องผ่าน ตรวจสอบคุณสมบัติก็ต้องผ่าน ยืนยันตนก็ต้องผ่านด้วยครับสำหรับในกลุ่มคนนี้ หากไม่ผ่านในการยืนยันตนก็จะยังไม่ได้เงินในตรงนี้นะครับ ต้องผ่านทั้งหมดตามนี้เลยนะ นี่คือข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่สองครับคือต้องไม่เคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับในเดือนพฤษภานะครับ ก็มีการกำหนดเอาไว้ เป็นกฎหลักเกณฑ์ครับที่ถ้าทำผิดกฎไปแล้วจะโดนยกเลิกสิทธิ์ตรงนี้ไปด้วยนะก็คือต้องไม่เคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ซึ่งหลักแล้วก็จะมีกฎที่ ห้ามแลกเงินสดนะครับ ห้ามที่จะ เอาซื้อสินค้าที่เป็นประเภทนะ หรือซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อนะ อันนี้คือข้อที่สองครับ ถ้าคุณไม่ทำผิดกฎก็สบายใจได้ครับ ข้อที่สามครับ เคยได้เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ เงินเข้าบัตรประชาชนรุ่นใหม่เนี่ยในเดือนปัจจุบันครับ ก็คือในเดือนพฤษภาเนี่ยคุณได้เงิน สามร้อยแปดสิบ บาทต่อ สาม เดือนค่าค่าหุงต้ม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เงินค่าเดินทางครับ ครบถ้วนทุกอย่างในเดือน แล้วก็ได้เงินในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนด้วย นี่คือข้อที่สามครับ ข้อที่สี่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน สิบสาม หลักครับเรียบร้อยแล้ว การผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยสำคัญมากๆครับดังนั้นเนี่ยใครยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน นี่คือโอกาสที่สำคัญมากๆที่คุณต้องรีบไปผูกครับ เพราะว่าการที่คุณไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีผลครับว่าจะทำให้คุณเนี่ยได้สิทธิประโยชน์ เงินตรงนี้ครับ เพราะถ้าหากไม่ผูกพร้อมเพย์เงินจะไม่เข้าคุณนะ เงินในครั้งนี้จะเข้าสำหรับคนที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วเท่านั้นครับ นี่ข้อที่สี่ ข้อที่ห้าครับบัญชีที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์เนี่ยสมุดบัญชีธนาคารเนี่ยต้องเปิดใช้งานในปัจจุบันครับ เพื่อที่ว่าเงินเนี่ยจะได้โอนเข้าให้คุณได้ หากบัญชีที่คุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนครับมีการปิดใช้งานหรือถูกอายัดไปเนี่ยให้ทำการแก้ไขให้เปิดใช้งานในปัจจุบัน แบบเร่งด่วนเลยครับ รีบไปจัดการให้เรียบร้อยนะ นี่คือข้อที่ห้าครับ บัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเป็นบัญชีที่เปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันเพื่อ ที่จะสามารถรับเงินได้ครับ และก็ข้อสำคัญที่สุดท้ายคือข้อที่หก มีบัตรประจำตัวคนพิการที่ยังไม่หมดอายุครับ ข้อนี้สำคัญนะ เพราะว่าหากคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการก็จะไม่ได้เงินตรงนี้ เพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยจะให้สำหรับคนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการที่ยังหมดอายุเท่านั้นครับ เงินจะได้เป็นเงินสด สองร้อย บาทครับ จะโอนให้ใน ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าทุกวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนเนี่ยจะโอนให้ครับ สำหรับเงิน สองร้อย ตรงนี้ เงินจะโอนเข้าในเงินฝากของคุณที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนที่ผมได้บอก ก็วันที่ ยี่สิบ นะครับ ในพฤษภาจะได้ เพราะว่า ยี่สิบ พฤษภา ก็ไม่ได้ตรงกับเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เลยทำให้คุณได้เงินตรงนี้นะ พอ ยี่สิบ พฤษภาเนี่ยก็ตรงกับ วันอังคารนะครับ ก็ เงินจะเข้าทันทีครับ สองร้อย บาท นี่ข้อมูลสำคัญที่มาฝากทุกท่านครับ ก็ทบทวนนะครับ ดู หก ข้อนี้ให้ครบ ดูหลายๆรอบนะครับ จะได้เข้าใจนะ แล้วก็มีเงินอื่นๆครับที่คุณได้ในเดือนนี้สำหรับผู้สูงอายุครับ เดือนนี้มี หกพัน กว่าเลยนะ ก็สามารถดูได้ว่ามีเงินอีกที่คุณยังไม่ได้ ดูได้หลังวิดีโอนี้